รูบาก็อยู่ก็ ไม่ได้อยู่สบายนะแต่ก็ไม่ลำบากเนาะ มีอะไรเราก็ กินไปฉันไปเนาะ แล้วก็ฉันมื้อเดียวจบเนาะ ที่เหลือเราก็สละให้ญาติโยมไป ที่เขามา ช่วย ประเคนของตอนเช้าเนาะสำหรับครูบา ไม่ได้เก็บอะไรไว้หรอก ถ้าเก็บก็เก็บแต่น้ำเปล่า บางทีก็ โยมเขาพอมีปัจจัย ถูกหวยหน่อยบางวันเขาก็ซื้อ เอ็มร้อย ซื้อกระทิงแดง มาถวาย คนละแพ็คสองแพ็คแค่นั้นแหละ แล้วก็ถวายปัจจัย ประมาณสามสี่ร้อย พอได้ซื้อน้ำมัน มาเติม เครื่องปั่นไฟเนาะแต่ก่อนใช้เครื่องปั่นไฟ ตรงบ่อเก่าตรงที่ทิ้งขยะนั่นแหละตรงนั้นนะ มันเครื่องปั่นไฟรุ่นเก่านะเปิดทีดังถึงช่องเม็กเลยมั้งมันเสียงดังมาก เครื่องคูโบต้ารุ่นเก่าเนาะ เออเสียงดังมาก ดังทั่วเขาเลย เปิดตอนเช้าก็ไม่ติดนะต้องต้องมาเปิดตอนสายๆเอาเพราะว่าเครื่องมันเย็น เราสูบน้ำวันหนึ่งเราใช้ได้เป็นอาทิตย์หรือบางบางทีก็ได้เกือบเดือนนะเออ เราอยู่ไม่กี่คนนะสองสามคนเองแต่ก่อน มันก็เลยประหยัด ไม่เปลือง อืม ไม่ชงไม่ชีก็ไม่มีนะแต่ก่อนเนาะ เพราะว่ามีใครกล้าขึ้นมาอยู่เนาะ แต่ก่อนครูบาไปนอนไปนอนตามกุฏินี่ครูบานี่ จะจุดเทียนไว้นะ อย่างมีกุฏิมีห้าหลังนี่ครูบาจะจุดไว้สี่หลังนะหลังที่ห้าไม่จุดไง เพราะตัวเองก็ไปอยู่หลังที่ห้าแหละ อีกสี่หลังจุดเทียนไว้ จะได้ดูมีเป็นคนมีแบบมีเพื่อนเยอะๆไง เข้าใจไหม เออจะได้เอออย่างน้อยก็ หลอกโจรไง แต่ก่อนพวกมาตัดไม้ ครูบาจะจุดเทียนทิ้งไว้ตามจุดตามจุดไว้เหมือนมีเพื่อนเยอะๆไงที่ไหนได้คนอยู่คนเดียวแหละ แล้วก็ไปแอบนอนอีกหลังหนึ่ง ย้ายที่ไปเรื่อย ย้ายไปกุดนอนกุดนู้นนอนนอนกุดนี้นะไม่นอนไม่เป็นที่นะครูบาเนี่ย ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าครูบาโดนร้อยกุดนะ หาไม่เจอหรอกในวัดไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนมั่งเนาะ ขนาดพระที่อยู่ ด้วยกันเขายังไม่รู้ว่าครูบาอยู่ตรงไหนเลยบางทีญาติโยมไปหาหาไม่เจอ ถ้าวันไหนไปเจอก็ถือว่าฟุกไง